สาเทเส คันเมื่อการอาเทศเป็นสะกเตถูกกระทำแล้วสุเตนะด้วยสุอิติว่าปสัทธสะโสจะอิติ ดังนี้ รูปานิอวารูปทั้งหลายอิติคือ เสโย เศโถ สิชันติย่อมสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะ มีกี่บทครับ
มีสามบท
อ่าสามบทนะอาตามบทครับ ปัสสัทธสาติเอกังปะทังโสติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังปัสสัทธสาติเอกังปะทังโสติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังปัสสัทธสาติเอกังปะทังโสติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง อยู่กันสี่ บทตามมาคือ ตามมาคือ
คือ ชะ
โชกับ อิเทสุ แปลนะครับตรงนี้จะศัพท์มีอัด มัตตสังนะอนุกัตนะ ดึง โชลงมานะครับ ไว้ในสูตรนี้ไม่ให้ตามในสูตรอื่น โสจะอันว่า ความเป็น สะ ด้วยโชจะอันว่าความเป็นชะด้วย ปัสสัทธสะแห่ง ปัทสะศัพท์ ใช้โหตินะครับ ผมใช้โหตินะโหติย่อม มี อิเถสุในพระอิยะระอิทาปัจจายทั้งหลาย เพราะนั้น เวลาเขาแปลว่าประเสริฐเนี่ย เชโยกับเชโถเนี่ยเวลาแปลเขาแปลอะไรแปลว่าผู้ประเสริฐที่สุดก็ได้นะ เพราะฉะนั้น เขามาจากตัวนี้แหละ ปัสสถะศัพท์ เอาไปรอบหนึ่งโสจาอันว่าความเป็นสะด้วยโชจาอันว่าความเป็นชะด้วย ปสัทธสะแห่งปัสสถะศัพท์ โหติย่อมมีอิเถสุในพระอิยะระอิทาปัจจัยทั้งหลาย ส่วนนี้มีกี่บท
นี้มีสามบท
อ่าเป็น
อาเทสาพิธิสูตร
อาอาเทสะที่สูตร จากศัพท์เนี่ย มีอนุกัตนานะ ดึง โชมาจากสูตรว่าวุฒสะโชอิเถสุมาไว้สูตรนี้ บางท่านกล่าวว่ามีอาจสัมปิณนะนะคือรวบรวมการ แปลง เป็นสะและ แปลงเป็นชะสองอย่างเข้าด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นรูปอุทาหรณ์ในในคัมภีร์นี้ที่ท่านแสดงนะ จะมีกี่รูปที่จริงมีกี่รูปครับ
จึงมี
ที่จริงมันต้องมี สี่รูปใช่ไหม รูปที่แปลงเป็นชะด้วยใช่ไหมแต่ว่าเขา ละในฐานที่เข้าใจกันแล้วนะ เพราะมันมีรูปเหมือนกันใช่ไหม เขากล่าวเพียง การแปลงปสทาเป็นเป็นสะครับนี่ เสยโยโสตอ่าเสยโยเศโถ ติดไออุทธรณ์เสยโยโสที ที่เป็นสังโยคอ่ะเสยโยเศโถนะครับ นะแล้วก็ แปลงปสทาเป็นชะด้วย เนี่ย เชโย เชโถเหมือนกันเพราะนั้น แปลได้สองอย่างนะคือผู้เจริญ ที่สุดกับผู้ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาเขาแปลเราก็แปลว่าประเสริฐที่สุดแสดงว่ามาจากปสถศัพท์ ถ้าศัพท์นี้นะ ศัพท์นี้นะสองศัพท์เนี่ย ถ้าแปลว่าผู้เจริญที่สุดแสดงว่ามาจากพุทธศัพท์พุทธศัพท์ ถ้าแปลว่าผู้ประเสริฐที่สุดแสดงว่ามาจากปสถศัพท์ ตรงนี้ก็ไม่ว่าอะไรนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว <coughs> ทำตัวรูปหน่อย เพราะนั้นรูปวิเคราะห์รูปวิเคราะห์ เห็นไหมหลากหลายไหม หลากหลายไหม เยอะไหมเฮีย ตอนแรก ตอนแรกมีแค่นี้ เสร็จแล้วเพิ่มมาแค่นี้ ตรงนี้อีกแล้วครับ เห็นไหม เพราะนั้น เขาแค่ ประกอบไปเฉยแต่ว่า เอาแค่นี้พอ จบนะเคลียร์นะครับ อ่าเอาแบบนี้นะ แต่ว่าเราเขียนเขียนเต็มๆนะบอกให้นะอย่างน้อยต้องมีแค่นี้ ไอ้ตัวนี้ก็ รู้กันเดี๋ยวก็เพิ่มเอา อันนั้นรูปวิเคราะห์นะ เรียนสมาธิต้องมีรูปวิเคราะห์ กับตัดทิศแล้วกิจเจอรูปวิเคราะห์นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวคราวต่อไปก็ อีกสักสองครั้งนะ ออกนอกแบบนะครับ นอกแบบหนึ่งข้อ ไม่ใช่เราคือมันมันท่องจำมานะครับแล้วมันเขียนเขียนอู้เขียน ลายมืออ่านไม่ออกเลย ปวดหัวเลยนะตัวคนแรกนะครับ ปวดหัวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวบริกรรมหน่อย อายัญจาปัสสะโถอายัญจาปัสสะโถสัพเพอิเมปัสสัทธาอายามิเมสังวิเสเสนะปัสสะโถติเสโย อายังบุคโลอันว่าบุคคลนี้จะด้วย ปัสสะโถเป็นผู้ประเสริฐโหติย่อมเป็นอายังปุคโลอันว่าบุคคลนี้จะด้วยปัสสะโถเป็นผู้ประเสริฐโหติย่อมเป็น อัตมาชนาอันว่าชนทั้งหลายอิเมเหล่านี้สัพเพทั้งปวงปัสสัทธาเป็นผู้ประเสริฐโหติย่อมเป็น อายังชโนอันว่า อายังปุคโลอันว่าบุคคลนี้ปัสสะโถเป็นผู้ประเสริฐวิเศษเสนะโดยพิเศษอิเมสังชนานังกว่าชนทั้งหลายเหล่านี้โหติอโหติย่อมเป็นอิติเพราะเหตุนั้น เสยโยชื่อว่าเสยะแปลว่าผู้ประเสริฐกว่าแสดงว่าตรงนี้ ตามลักษณะของปัทรุสิทธินะ เราต้องแปลว่าอะไร ผู้ประเสริฐ ที่สุด อ่าอันนี้นะ ใช้อติสยะไว้นะครับตรงนี้นะเปลี่ยนอติสเยนะ อ่ะ ต้องรู้เขาครับ วิเศษเสนาปัสสะโถติเสโยสับเดคือวิเศษาปัสสะทารังวิเศษาลงนาตยาวิพัตด้วยวิเศษเนจาหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนาด้วยอโตเนนาแยกเวนาสาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรมสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมีสระโรเพตุปกตินำเมียนาสาปวกากัสเรด้วยนเยรังยุเตรังปัสสทาโรสิปตมาวิภัตด้วยริงกเตตมารังจากอาการะแปลงสิเป็นโอด้วยโสแยกเวียนาถาออกจากสระด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรมสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมีสระโรเปตุปกตินามยนาถาปวกากัสโร ด้วยนะเยรังยุเตปัสสโตอันว่าผู้ประเสริฐวิเศษเสนะโดยพิเศษอิติอัตเถในอัตนิรงอิยปัจจยในอัตวิเศษาด้วยวิเศษเสตาระตามิสิกิยิตาโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิปัตติโยโลปาจาเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะโรวิเศษสะด้วยวุตถานะปะปโยโกเพราะอิยปัจจัยแปลงปัสสะตาเป็นสะด้วยปัสสะตัสสะโสจาแยกเวนัสสะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนะวิโยชาเยเพราะสระหน้าเพราะสารังสารังเป็นปกติไม่ใช่ ลบสระหน้าเพราะสารังด้วยสระโลโปมาเฮ้ย
ด้วยอาทิ
อ่าเพราะสระลบสระหน้าเพราะสารังด้วยสระโลโปมาเตสะปยาติมิสระโลเปตุปกติ เป็นปกติ ด้วย สระด้วยอาทิศัพท์ที่กล่าวซ้ำใน สระโลโปมาเตสะปยาติมิสระโลเปตุปกติเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการอีเป็นเอด้วยกว่าจะสนังรุเตนำยนะสาประกอบกับสเรด้วยนะเยรังยุเตยาสติสาทเวภาวะด้วยปรัตเวปาโวฐานเนตั้งเสยเป็นนามด้วยตัทิตสมาสกิตกานามังวาทเวตุนาทิสุจะรังเสยลงสีปตมาวิภัตด้วยเรงคเทตมารัจอาการานแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเวียนายาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยลมสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสัพยาติมิสระโลเปตุปกตินำเพนายะเปกกัสโรด้วยนะเยรังยุเตสระโลเป็นเสโยแปลว่าผู้ประเสริฐกว่า ตรงนี้นะนัยยะนี้นะถ้า วิเคราะห์เป็นอติสยะก็เป็นผู้ประเสริฐที่สุดนะครับ ของเรานะจะเป็น คำแปลว่าผู้ประเสริฐที่ที่สุด อ่ะลง อิทธาปัจจัยบ้าง เอาเลยนะตรงนี้ ปัสสัทโธอันว่าผู้ประเสริฐวิเศษเสนะโดยพิเศษอิติอัเถในอันนี้ลงอิทธาปัจจัยในอัตวิเศษะด้วยวิเศษเสตาระตามิสิกิยิทาโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิปัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะโรวิเศษสะด้วยวุตถานะปะปโยโกเพราะอิทอิทธาปัจจัยด้วยแปลง แปลงปัสสะเป็นสาด้วยปัสสะโสจาแยกเมนัสสะออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะ โรบสระนาเพราะสารังด้วย สระโลโปมาเทสะปยาติมิสระโลเปตุปกติ
ใน ปกติซ้ำ ห้ามทำปกติ
ห้ามปกติห้ามปกติสระหลังด้วยการกล่าวปกติศัพท์ซ้ำ ใน สระโลโปมาเตสัพยาติมิสระโลเปตุปกติ เมื่อสระหน้าถูกลบแล้ววิการอีเป็นเอด้วยกว่าจาสนังรุเตนามมยนะสาเบกากสระเอด้วยนาเยรังยุเตตั้งเศรษฐาเป็นนามด้วยตาติตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาติสุจารังเศรษฐาลงสีปฐมาวิพัฒน์ด้วยริงกเตวธรรมารังจะอาการานแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเวนาถาออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติตามัสสารังสาเรนาวิโยจเยโรมสานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพยาติมิสระโลเปตุปกตินามพยนาถาภวกากสโรด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นเศรษโธแปลว่าผู้ประเสริฐที่สุดนะมาดูตรงนี้ นี่ เห็นวิเคราะห์นี้ไหมเห็นอติสยะไหม อ่าถ้าเราตั้งวิเคราะห์แบบนี้ เพราะนั้นเราจะแปลว่าผู้ ประเสริฐที่สุด ถ้า ลงอิยปัจจัยและ ใส่อติสยะในวากยะหรือรูปวิเคราะห์ ก็ต้องแปลว่าผู้ประเสริฐ ที่สุด ของเราอะ ของเราอะแต่ของอาจารย์เนี่ยเขาแยกชัดเจนนะ รู้สิทธิแยกเจนคือถ้าลงในอาจวิเศษะ แสดงว่า เป็นคุณ เรียกว่าคุณนามชั้น ที่สองคือวิเศษ ถ้าลง อติสยะ ในรูปวิเคราะห์ แสดงว่าเป็น อ่าอติวิเศษขั้นสูงสุดครับ นี่กำหนดแบบนี้ง่ายดี ของเราก็อีกอย่างหนึ่งนะ กำหนดแค่ตระปัจจัยอาจด้อยกว่า ที่เหลือ เหนือกว่านะ อ่ะเข้าใจง่ายนะผ่านครับ มาสรุปตรงนี้นิดนึงนะสำหรับวิเศษตัทธิต ปัจจัยในวิเศษตัทธิตมีอยู่ห้าศัพท์ดังนี้คือ ตระตมะอิสิกาปิยะและอิทธปัจจัย ลงด้วยสูตรว่า วิเศษเสตระตามิสิกิยิฏฐา เพราะฉะนั้นรูปวิเคราะห์เห็นไหม รูปวิเคราะห์เขาใช้ อติสยะเห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้อติสยะทั้งหมดเลยนะซึ่งแตกต่างกับพระรุสิทธิ เสร็จแล้วเนี่ย ศัพท์ที่ลงตระปัจจัยมีอาจได้กว่าเพื่อนเลย เวลาแปลก็ แปลว่า กว่าใช่ไหม ที่เหลือก็แปลว่า ที่สุด นอกจากนั้นสูตรของกัจจายนะไวยากรณ์ ที่ไม่ได้กล่าวไว้ใน วิเศษตัทธิตนี้ก็คือในคัมภีร์นี้ไม่กล่าวนะครับเพราะมีใช้น้อยห้าสูตร คัมภีร์นี้ทำไง ทำการจะย่อครับอันไหนที่ใช้น้อยไม่กล่าวเลย ให้ไปหาเพิ่มเอาเอง ไม่ใช่ว่า ห้ามไปดูเพิ่มนะเข้าใจไหมคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์พื้นฐาน สำหรับ กุลบุตร ผู้มีอัธยาศัยน้อยนะครับ นะ มีปัญญา ที่จะ เรียนรู้ได้น้อยเพราะนั้น พวกเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ก็ภูมิใจนะครับได้เรียนนะ อ่ะเพราะว่าน้อยกว่านี้ยังมีใช่ไหม อ่ะย่อของย่อนะครับแต่เนี่ย เอาใส่มาเต็มๆเลยนะ ก็ถือว่าเรียนต่อไปชั้นต่อไปสบายแล้ว แล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องมาเรียน พยัญชนะเสริมเลย ก็ได้หรือว่าจะเรียนเสริม ก็ได้เรียนเสริมก็เห็นชัดสองแง่สองมุมนะ ทั้งลำดับอุทหรณ์และทั้งลำดับ ลำดับสูตรตัวตามมา เพราะนั้น ห้าสูตรนี้คือ อติกสะเนโท ราสะสาโทอปสกัน ยุวานันจะวันตุมันตุวีนันจะโรโปครับมีใช้น้อยนะ รายละเอียดก็ดูเองได้